สวัสดีค่ะ วันนี้ปางกำลังจะเดินทางไปแม่กลองกันนะคะ ด้วยสถานีรถไฟ วงเวียนใหญ่
วันนี้สาวแม่กลองหน้างอคอหักนะคะกำลังปลอมตัวเป็นนักท่องเที่ยวเพื่อเดินทางไปที่ตลาดร่มหุบกันนะคะ
ไปมหาชัย เราได้รอบ 7:40 น.นะคะ
และนี่นะคะก็คือตารางการเดินรถไฟจากสถานีรถไฟวงเวียนใหญ่ไปที่สถานีรถไฟมหาชัย เที่ยวแรกอะตั้งแต่ 5:30 แล้วก็ขบวนสุดท้ายอยู่ที่ สองทุ่มสิบ นาทีส่วนตารางการเดินรถจากสถานีรถไฟมหาชัยไปที่สถานีรถไฟวงเวียนใหญ่ขบวนแรกอะออกที่ 4:00 นะแล้วก็ขบวนสุดท้ายออกที่ 1 ทุ่มใช้เวลาในการเดินทางทั้งสิ้นราวๆประมาณ1ชั่วโมงค่าเดินทางสูงสุดแบบรถธรรมดา10 บาทและรถแบบปรับอากาศ25 บาท
จะต้องไปขบวน 4341 นะคะ วงเวียนใหญ่มหาชัย และนี่ก็คือต้นสายเลย ตื่นเต้น ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เฮ้ยหัวฟูมาก นี่เป็นเบาะแบบ 90 องศา เดี๋ยวพาทัวร์ก่อน เพิ่งเคยเห็นเลยอ่ะ มันน่าจะเป็นตู้หัวขบวนเก่าใช่ไหม หมอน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  ไงล่ะ คิดแล้วหาที่นั่งสบายๆดีกว่า เอาไปนั่งเบาะนุ่มดีกว่านะคะ ปังปัง เราว่าตรงนี้มันน่าจะเหมาะนะ นี่ดีกว่า เละเทะมากวันนี้ผมช่างมัน ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10:40 น.นะคะ ออกตรงเวลามาก
ในการเดินทางอะถ้าเริ่มต้นดีใช่ไหมตรงต่อเวลาอะไรๆมันก็ดูดีมันก็ดูสนุกมากๆเลยแล้วช่วงเช้าแบบเนี้ยอากาศวันนี้ดีมากๆเลยนะไม่ค่อยร้อนเท่าไรแล้วแดดก็ยังไม่ออกปางก็รวบผมใหม่ทำผมทำหน้าใหม่นะคะเพื่อเตรียมตัวให้เจ้าหน้าที่อะมาตรวจตั๋วแล้วก็แบบนี่เห็นไหม มีความเขินแน่จับปลายผมตัวเองตลอดเลยเขินเจ้าหน้าที่มาตรวจตั๋วไง <chuckles> พิรุธขั้นสุดเลยนะกะจะถามหาข้อมูลเขานะสิเนี่ยหน้าตาตัวร้ายแบบนี้แหละ <chuckles> มาแล้วมาแล้ว
ถ้าหนูไปแม่กลองก่อนนี่หนูจะต้องไปยังไง
ถ้าจะไปแม่กลองใช่ไหม
ใช่ใช่
ถึงมหาชัย ลงหน้าสถานีเลี้ยวซ้ายออกไปจนสุดถนนขวามือเดินตรงไปถึงสามแยกจะมีท่าเรืออยู่ทางซ้ายมือ
อ๋อข้าม
นั่งเรือข้ามไป
ค่ะ
แล้วก็เดินไปอีกนิดนึงไปขึ้นรถที่บ้านแหลม แล้วก็
เป็นกิโลนึงไหมคะเนี่ย
ไปถึงเดินแป๊บเดียวแหละ
อ๋อขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวปางจะทบทวนความจำให้ฟังกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าปางจะจำได้มากขนาดไหนเริ่ม
จากสถานีเลี้ยวซ้าย แล้วก็ตรงไปเลี้ยวขวาเจอแยก ไม่ยาก GPS ลูกเดียว หาเพลงฟังก่อน
สำหรับกิจกรรมที่ปางเตรียมมาในวันนี้ ในการนั่งรถไฟ 1 ชั่วโมงของปางก็คือ การร้องเพลงค่ะ ร้องเพลงแบบคาราโอเกะ เพลงเดิมนี่แหละ วนซ้ำไปซ้ำมา
เศษความรักยังอยู่
ยังหลงเหลืออยู่ เพิ่งจะรู้ว่าฉันยังรักเธอแค่ไหน เอาเป็นว่าแค่นี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวช่องปลิวแล้วก็ <laughs> เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์กันนะคะทุกคน ถ้าเกิดใครอยากฟังแบบเต็มๆ เพราะๆ ก็ไป search ในช่อง YouTube ได้เลยค่ะ พิมพ์คำว่าเศษนะ เพลงนี้เพราะมากแล้วก็ความหมายดีมากนะคะ ปางอินมาก แต่ถ้าเกิดใครมีวิธีอื่นที่จะทำให้แบบว่าการเดินทางมันสนุกมันฟินมากขึ้นก็กดแนะนำปางมาได้นะ ขอเข้าโหมดสาระและประวัติศาสตร์ของรถไฟสายมหาชัยกันสักนิดนึงนะ ตอนแรกสถานีต้นทางก็คือปากคลองสาน เมื่อปี 2447 หรือ 120 ปีก่อนโน้น แต่ตอนนี้เปลี่ยนต้นทางเป็นสถานีวงเวียนใหญ่ถึงมหาชัย ซึ่งมีระยะทาง 31.22 กิโลเมตร
ตอนนี้ฝั่งที่ปางนั่งนะก็คือฝั่งขาไป มหาชัยใช่ไหมแดดตอนเช้าคือฝั่งนี้เป่งเลยนะ ดูสิร้อนเชียว เตรียมตัวก่อน
เราประทับใจการเดินทางโดยรถไฟมากเลยนะ เพราะว่าปลอดภัยราคาถูกแล้วก็ตรงต่อเวลาด้วย ช่วยให้ปางวางแผนการเดินทางได้ง่าย เพราะปางเป็นคนไม่ค่อยมีแผนใช่ปะ ปางเตรียมตัวเช็คของก่อนลงจากรถไฟเดี๋ยวลืมไง เป็นการคมนาคมที่ไม่ต้องลุ้นจนเกินไปเนาะ
ผมรถไฟมหาชัยใช่ เราต้องลงสุดสายเราต้องลงสุดสายเราต้องลงสุดสายนะ
ตอนเนี้ยปางตื่นเต้นมากเลย ไม่เคยมาเที่ยวมหาชัยหรือว่ามาท่าฉลอมเลยนะ ดูแผนที่อ่ะจากนิคมรถไฟมหาชัยถึงมหาชัยเนี่ย ก็ไม่น่าจะเกิน 5 นาทีแล้วล่ะค่ะ จะถึงแล้วเนอะเตรียมตัวลงกันเถอะ
เอามุมไหนดี เอามุมนี้ดีกว่า ไม่ค่ะ ค่อยๆลง และหลังจากนั้น พอลงปุ๊บ
นั่นแน่พอเท้าแตะพื้นมหาชัยเรียบร้อย
เรา
ความจำของปางที่ถามเส้นทางที่ท่องมาก็ลืมหมดเลยนะ วิถีปางไปคนเดียวก็เลยจะต้องถามทางใหม่จากเจ้าถิ่นกันนะคะ <laughs> ไม่รปภ.ก็แม่ค้ากันละค่ะ
ตังก่อน ตังเราอยู่ไหน ตัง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  รถไฟไปแล้ว เอาอันนี้ดีกว่า ใช้ได้เยอะดี
Pop up 10 บาท
พี่ถ้าหนูข้ามไปท่าฉลอมนี่หนูต้อง
เดินลงเส้นนี้ก็ได้เส้นนอกเนี่ยนะ แล้วก็ขวามือยาวตลอดเลยจะมีวงเวียนถึงก็มอเรือแล้วภัตตาคารท่าเรือรับลม ท่าเรือค่ะตอนนี้กัน ทะลุไปได้ทะลุซ้ายมือ ไอ้ซอกเล็กๆอะไปสุด
ไปค่ะทุกคน นี่ รถไฟที่เราเพิ่งมาตะกี้ นั่งอย่างชิล1 ชั่วโมง 10 บาท สบาย นี่นะคะถึงสถานีรถไฟ สายมหาชัย ถ่ายคู่กับน้องกัน จิงชิง <laughs> ไปค่ะ เขาบอกว่าห้องน้ำ
ตอนเนี้ยปางเดินตรงมาตามที่แม่ค้าขายทิชชู่บอกปางนะ มันก็ไม่ค่อยร้อนดีนะคะทุกคนสบายๆมาก
ห้องน้ำอยู่ด้านนี้ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะเป็นตลาดเสื้อผ้า บางคนไม่ได้เตรียมเสื้อผ้ามาใช่ปะนี่กางเกงช้างเห็นไหม จริงๆไม่ต้องพกมาในกระเป๋าก็ได้นะคะ ซื้อเอาแถวนี้ก็ได้นะ เฮ้ยเสื้อผ้าสวยๆเยอะเลยนะเนี่ย อุ๊ยน้องแมว ดูน้องแมว น้องแมวเห็นแบบ เฮ้ยถ่ายเราตีถ่ายเราตีถ่ายเราตีเมียว แก เอาแล้วไง ตายละ ทาสแมว <laughs> โอ้ ถึงว่าทำไมได้กลิ่น ขอไหว้สักนิดนึงนะคะ ขอเวลา ขอเวลา แล้วแต่นั้น ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่าเนาะ นี่ ได้แวะสักการะศาลเจ้าพ่อด้วยโอ้ ในซอยนี้คือแบบเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า อันนี้เหมือนเป็นห้างขนาดย่อมๆเลยนะเนี่ย เฮ้ย แวววาวอะ กาป่งกาเป๋า การมาเข้าห้องน้ำนี่มันก็ดีเหมือนกันนะ ได้มาเดินเที่ยว <laughs> ไปเลยค่ะ แล้วก็ โผล่มาถึงตรงนี้ เอา ห้องน้ำอยู่ไหน น่าจะต้องใส่หน้ากากละ ตลาดมหาชัย
จาก GPS นะปางก็จะต้องเดินเลี้ยวขวาไปเจอสามแยกใช่ไหมเข้าภัตตาคารข้ามฟากแต่ปางอ่ะอยากจะแวะเสาหลักเมืองก่อนแล้วก็เดินริมแม่น้ำสักครู่แล้วค่อยไปซื้อตั๋วข้ามฟากกันนะ
ต้องเลี้ยวขวา ใช่ เลี้ยวขวาแหละ ปึ๊บปึ๊บ ไม่รู้ห้องน้ำอยู่ไหน แต่ว่า โอ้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  โอ้โอ้โอ้เหมือนเห็นอะไร เนี่ย เหมือนเห็นอะไร คือร้านทอง โอ้ยดูดิ ดูดิ กุ้งเพียบเลย อยาก
เท่าไหร่คะใหญ่ใหญ่300
หิวสุ แน่ ชวนเรา แต่ว่าอยากกินอันนี้จังเลย <laughs> พี่ก็อยากกินก็กินสิ โอ้ว่าอวบมาก
เธอเนี่ยไปจองมาเลยกำละ20 เม็ดบัว 25
ขายยังไงอ่ะ เอา 20 ค่ะ นี่3ถุง นี่พี่เขาโรยเกลือให้ด้วย
จ้ะ ไปโรยเกลือให้หน่อยหนึ่งลูก
เยี่ยมเลย หนูชอบเค็มๆอ่ะ เดี๋ยวเราก็จะข้ามถนน
และก็มาถึงวงเวียนด้านซ้ายอาจจะเป็นท่าเรือข้ามฟากส่วนด้านหน้าก็จะเป็นเสาหลักเมืองนะคะปางตั้งใจจะแวะมาสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคล
ร้อนไหมคะ ร้อน อันนี้เป็นสวนสาธารณะนะคะ ที่ติดกับหลักเมืองของสมุทรสาคร แล้วฝั่งตรงนู้นน่ะ เห็นและเห็นเรือไวๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราอ่ะจะค่อยไปขึ้นแต่ว่าที่เนี่ยปล่อยผ่านไม่ได้เนาะ เดี๋ยวแวะขึ้นไปสักการะนิดนึงนะคะ ไม่มีอะไรติดค้างเอาไว้ โอ้มีสุขาให้เข้าด้วย ขอสุขาก่อนแล้วกัน
แล้วก็ประสบความสำเร็จในการเข้าห้องน้ำทาครีมใหม่แล้วก็ออกเดินทางอีกครั้งนะคะ
เพราะตอนนี้ปางก็แพ็คของที่หิ้วๆเมื่อกี้ ยัดลงไปในกระเป๋าตอนนี้กระเป๋าบางตุยมาก <laughs> ไม่เป็นไร
ผิดพลาดทางเทคนิคนะคะ กดปิดอัดเฉยเลย เอาเป็นว่าหลังจากไหว้เสาหลักเมืองเรียบร้อยแล้วเนี่ย ปางก็เดินลงมาที่ลานจอดรถกว้างๆตรงนี้เลยนะคะ
เฮ้ย
จำแค่กันละ
อยากกินโซดา พี่เอาโซดาน้ำแข็งค่ะ
กี่แก้ว
1 แก้วค่ะ
ครับพอดีเราโซดามาแล้ว
เย็นทุกขวด
เย็นตะขวดจ้ะ จะไปเที่ยวไหนจ๊ะ
ไปสมุทรสงคราม
นั่งรถไฟนะรอบ10 โมงแล้ว
อ๋อรอบ10 โมงอะคะโอ้ชั่วโมงนึงนะหนูเดิน
ใช่เคยมาเที่ยวไหม
ไม่เคยแล้วค่ะ
พระองค์อยู่วัดแหลมอ่ะ
เอ้ย
เพราะรถไฟมันจอดตรงนี้หลังวัดเนี่ย
ค่ะก็คือหนูจะต้องข้ามเรือฝั่งนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วถูกต้องครับ
โอ้ยร้อนมาก
ร้อนครับผมเอาสิ่งไหนครับ
นี่ เอาสีนี้ดีกว่าสีเขียว
ไปรีบตีตั๋วก่อนนะนี่เดี๋ยวก็เดินไปเรื่อยๆไปนั่งรอรถไฟที่เผื่อนะด้วยนะ
ตีตั๋ว ได้ <laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ นี่และเราก็ได้โซดามา โอ้ดูเหงื่อสิไหลติ้ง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 เลย แสบตามันแล้วเนี่ยโหเห็นท่าเรือแล้วแบบอึ้งเหมือนกันนะเดี๋ยวเราก็จะต้องเดินไปที่วัดแหลมนะคะแม่คะ นู่นวันนี้น้ำเยอะด้วย พี่เขาบอกว่ามี รถไฟไปแม่กลองตอน10 โมงเดี๋ยวเราจะต้องนั่งเรือข้ามฟากอันนั้นไปนะคะ ว้า ได้เลยนะได้อยู่นะ สวัสดีค่ะ เนี่ยเดินตรงเนี้ยเรารู้สึกได้เลยนะคะทุกคนว่า มันมีกลิ่นทะเลกลิ่นแบบ กลิ่นของอาหารทะเลยั่วๆอันนี้คือศาลเจ้าพ่อหลักเมือง สมุทรสาครนะคะ เด่นเป็นสง่า เดี๋ยวเราก็จะต้องไปที่เหมือนจะเป็นหอนาฬิกา Spirit of the Sea วาดสวยเลย ไป เดินตามปังมาค่ะ
และก็ได้เวลาที่ปางจะข้ามท่าเรือกันแล้วนะคะทุกคนไปท่าฉลอมกัน
เท่าไหร่จ๊ะพี่3 บาท ถ้าเรือข้ามฟาก6 บาท อันนี้คือฝั่งมอเตอร์ไซค์อันนี้คือฝั่งของคนเดินจะเป็นเท้งเหล็ก ใกล้ๆ ตรงนี้เลย ท่าฉลอมค่ะ เป็นตั๋วแบบนี้
ในระหว่างที่นั่งเรือข้ามฟากเนี่ยก็ถือโอกาสพักทั้งคนพักทั้งกล้องนะ เพราะตอนเนี้ยโอ้โหร้อนจัดมากๆเลย เหมือนจะรู้ชะตากรรมตัวเองว่าฝั่งนู้นน่ะเราจะต้องไปเจออะไรบ้าง
ทำไมพี่เขาให้เราเก็บฝาท่อ งงไปเลย เดี๋ยวถ้ายังไงก็ไปตามในเพจหรือ IG ของมานะคะเดี๋ยวปางจะลงฝาท่อให้ครบหรือเปล่าไม่รู้กี่อันก็ไม่รู้ เอ้ยอันนี้โคตรน่ารักเลยอ่ะ วิอันนั้นน่ะฉันเก็บไม่ได้อ่ะ เฮ้ยอันนี้เข่งปลาทูอ่ะ เฮ้ยน่ารักอ่ะดูดิ โอ้ อันนี้มันปลาตีนนี่นะ นี่ปลาตีนปลาตีนปลาตีน ควรจะมาเก็บฝาท่อตอนเย็นๆกว่านี้นะนี่เราก็ เก็บฝาท่อมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะทุกคน ก็จะถึงวัดแหลมสุวรรณารามนะ วันนี้คุ้มค่าแห่งการมาเดินทาง
และนี่คือคำเตือนและแนวทางในการเก็บฝาท่อณท่าฉลอมนะคะ ควรมาตอนแดดไม่ร้อนใส่เสื้อผ้าระบายอากาศสวมหมวกกางร่มมีน้ำดื่มหน้ามืดบ่อยๆ ไม่ควรก้มๆเงยๆ หรือว่ามีคนมาด้วยจะสนุกมากๆเลยนะคะ
คุณพ่อคะ หนูมา ตามรอยพ่อนะคะในการ เดินทางกลับบ้านด้วยรถไฟ ตอนนี้เราก็มาถึง วัดแหลมสุวรรณารามแล้วนะคะ เป็นลานจอดรถแบบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ เฮ้ยอันนี้มันคือ information ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนอ๋อเดี๋ยวเราเดินไปตรงนี้นิดเดียวนี่เมื่อกี้เรามาจากนี่มาจากสถานีรถไฟตรงนี้นะคะแล้วก็ลงใช่ไหมปางก็เดินอ้อมมาที่มหาชัยศาลมหาชัยข้ามท่าเรือมาค่ะ ลงค่ะเดินเก็บฝาท่อมาค่ะมาที่จุด2ค่ะเดี๋ยวเราจะไปจุด1ก็คือสถานีรถไฟนั่นเอง
และองค์พระปฐมสูงใหญ่ที่อยู่เบื้องหน้าปางตรงนี้ก็คือสมเด็จองค์พระปฐมพระพุทธสิขีจักรพรรดิมุนีสัมพุทธยันตรีศรีสาคร เป็นพระพุทธรูปปางทรมานพญามหาชมพูหรือปางทรงเครื่อง องค์พระมีความสูงรวมฐาน 24 เมตร หน้าตักกว้างรวม 12 เมตร ประดิษฐานณวัดแหลมสุวรรณาราม ริมฝั่งแม่น้ำท่าจีน ซึ่งเป็นจุดสังเกตในการเดินทางมาที่สถานีรถไฟบ้านแหลมนั่นเองนะคะ
วิถีเราก็จะเดินมา
ใกล้ถึงสถานีบ้านแหลมแล้วนะ แค่เดินออกซ้ายมือขององค์พระแล้วก็เลี้ยวซ้าย แล้วก็เดินตรงมาอีกประมาณ 50 เมตร เราก็มาโผล่ที่
เอ้า มาโผล่ข้างหลังสถานีรถไฟ เท่อย่างห้าวเลย มันสุดยอดมาก คนเดียวค่ะ 10 บาท นี่เวลาจำหน่ายตั๋วนะคะ 7 โมง 9 โมงครึ่ง บ่ายโมง แล้วก็ 4 โมงเย็น ขอบคุณค่ะ รถออกกี่โมงนะคะ 10:10 10:10 เวลาแห่งความรักบอกแล้ว นี่เหมียวมองอีกแล้วนะ อยากได้อะไรเนี่ยพูด จบไหมจบพุงไหม เอาไหม มา ไม่ ใจเย็นเย็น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  มา อุ๊ยตายละ โดนนอกใจ ต่อหน้าต่อตา
ไปหาเขาก่อน
ทำไม ทำไม ขนอย่าไปว่าน้องอ้วนขน หนัง ไปแล้ว ไม่เอาไม่เศร้าสิลูก เฮ้ย เฮ้ย แท็กก่อนป๊าบ
เอาล่ะ ปางก็ขอจบ EP แรกสำหรับการเดินทางจากกรุงเทพไปแม่กลองด้วยรถไฟจากสถานีวงเวียนใหญ่ถึงสถานีมหาชัย EP ต่อไปอ่ะปางก็จะเดินทางต่อด้วยรถไฟสายบ้านแหลมไปถึงแม่กลองกันเลยสำหรับค่าเดินทางในคลิปนี้ค่ารถไฟวงเวียนใหญ่ถึงมหาชัย 10 บาท ค่าข้ามฟากท่าฉลอม 6 บาท ค่าเข้าห้องน้ำทิชชู่ค่าน้ำแล้วก็ค่าถั่วและ 55 บาท รวมทั้ง EP นี้ 71 บาท สุดท้ายก็อย่าลืมกดติดตามปางไปคนเดียว พบกันใหม่ EP หน้า แล้วก็อย่าลืมไปดูคลิปอื่นๆของปางด้วยนะคะหวังว่าทุกคนจะสนุกไปกับปาง พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ